เจ้าของรีสอร์ทยุคข้าวยากหมากแพงค่ะ ลุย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 เร่ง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 นะคะเร่ง เร่งงานโอ้ยถอดอันนี้ออกมาเพื่อไปแตะ
ใช่
อันนั้นวิดีโอก็รันไปแล้วอันนี้ก็ยังใส่ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร โอเค กวาดกวาดกวาด
มันไม่มี
เอาตะปูด้วยค่ะปุ๊กกี้ตะปูนี่ลูกเอาตะปูไปด้วย
สีเขียว
ฮัลโหล ค่ะเจ้าของรีสอร์ทยุคข้าวยากหมากแพงนะคะเพื่อนๆค่ะต้องช่วยกันช่วยกันเร่งงานเนาะเร่งงาน เร่งงานให้เสร็จให้ทันนะคะ เดือนมกราเป็นเดือนทองของเรานะคะ <laughs> ทองมันอยู่ในไอ้นั่นหมดแล้วอ่ะมันอยู่ในร้านทองหมดแล้ว <laughs> ต้องทำให้เป็นปีทองนะคะเพื่อนๆ มืดเนาะ นี่ค่ะ เจ้าของรีสอร์ทยุคข้าวยากหมากแพงต้องทำเองทำเองช่วยกันช่วยกันให้สำเร็จเหนื่อยก็ต้องยอมนะคะ ค่ะ กวาดให้เนียนกวาดให้ละเอียดสวยงามเลยนะคะ ขี้ดินขี้ฝุ่นขี้ทรายขี้ไม้ต้องกวาดให้หมด ตรงขี้ปลวกเยอะมากเลยที่เขาเรียกอะไรนะที่เขาใส่ไม้อะ ตรงนี้ต้องอุดนะเนี่ยใช้ปูนโปะ รอยต่อเนี่ยรอยร่อง มันทำให้มีฝุ่น ฝุ่นมันจะขังอยู่อย่างเงี้ย สู้ๆค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ไหนความเจริญอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างต้องสะอาดทุกอย่างต้องเนียบเนาะไร้มลพิษ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ฝุ่นเยอะมากอ่ะ งานก่อสร้างเนาะเสร็จแล้วก็มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมด แล้วก็ เจ้าของรีสอร์ทยุคอะไรดีอ่ะ ยุคข้าวยากหมากแพง ค่ะจ้าง ช่างก็แพงทุกอย่างของก็แพงนะคะขอบ่นนิดนึงนะคะ แต่เก็บงาน ไม่แพงสมราคาเลยนะคะเก็บงานที่ราคาหรูโทเลยนะคะ ราคาการทำงานนะคะแต่ราคาเงินไม่แพง นี่ค่ะ ไม่มีใครจะกวาดแล้วก็ได้เกลี้ยงได้เกาเท่ากับดิฉันนะคะก็เลยต้องกวาดเองค่ะ นะคะเศษอะไรที่ฝุ่นที่ฝอยพวกนี้เนี่ยดูสิคะตักออกมาเป็นโถงนี้เต็มอย่างนี้เลย ถ้าเราเอาไว้อยู่อย่างนี้ก็ฝุ่นอยู่อย่างเงี้ย เอาน้ำฉีดล้างยังไงมันก็พอน้ำแห้ง มันก็เป็นฝุ่นเต็มอยู่ดังเดิมเพราะฉะนั้นเอาออกไปกำจัดออกไปที่อื่นเลยนะคะที่ฝุ่น ค่ะที่ฝุ่นอยู่บนเหนือปูนเนาะ เป็นดูสิถ้าลุยๆกวาดได้อย่างนี้กวาดทองคำกวาดเงิน ได้อย่างนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ขนาดนี้ก็ดีนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> รั้วน้อยๆเราก็มาแล้วนะคะแต่ยังไม่ครบเนาะ มายังไม่ครบค่ะ สั่งเพิ่มเนาะไปเอาของที่นู่นมา เอ้ยสวัสดีทานอาหารกลางวันให้อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ พี่กลินก็หมอกลินอันล็อกก็ตากแดดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ เนาะ